Yep. Mimic him.
นี้แจ็คสันหวังได้ค่าตัวจากประเทศไทยไปหลาย การมาประเทศไทยของแจ็คสันหวังหรือว่าแจ็คสัน GOT เซเว่น ได้สร้างความประทับใจเอาไว้ให้คนไทยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเหล่าอากาเซ่ต่างชื่นอกชื่นใจกันเป็นแถวๆและอย่างที่ทราบกันดีว่าระดับนักร้องซุปตาอย่างแจ็คสันหวังมาเยือนเมืองไทยทั้งทีค่าตัวต้องสูงปรี๊ดเหมาะกับความดังของเขาอย่างแน่นอนแต่ความจริงแล้วสาเหตุที่แจ็คสันหวังต้องเรียกค่าตัวที่สูงขนาดนี้มีเหตุผล สำหรับพรีเซนเตอร์มือถือแบรนด์ดังของจีนค่าตัวราว สิบเอ็ด ล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท พรีเซนเตอร์ค่ายรถยนต์ดังของจีนค่าตัวราวๆ สิบสาม ล้านหยวน หรือประมาณ หกสิบแปด ล้านบาท ส่วนที่เขาขึ้นแท่นเป็น brand ambassador กาแฟยี่ห้อดังในไทย รับค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท และสำหรับโชว์เปิดการแข่งขันฟุตบอลใน The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ได้ค่าตัวประมาณ สิบ ล้านบาท
Yep. Mimic him. Mimic him. อ่าอ่าเออเออโยกไปโยกไป นี่ งานเอว งานเอว <laughs> น่ารัก น่ารักมาก นี่ อ่า you gotta say ah do it if you got tricks go ahead cameras are ready เตรียมกล้องให้พร้อมเลย เดี๋ยวจะมีทริคสวยๆ จากพี่แจ็คด้วย You're a pro พี่แจ็ค multi you're super talented อ่า put ice in อ่าใส่น้ำแข็งเข้าไป ใส่น้ำแข็งเข้าไป อ่าฝนตก
Hey, get your umbrella out, guys.
อ่า
นี้แจ็คสันหวังได้ค่าตัวจากประเทศไทยไปหลายสิบล้านเลยทีเดียว โดยแหล่งข่าวให้ข้อมูลว่าที่เรทค่าตัวของแจ็คสันหวังค่อนข้างสูงก็เพราะว่าทีมของแจ็คสันหวังต้องจ่ายภาษีในประเทศจีนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่เยอะ แต่ถ้าเทียบกับการทุ่มเทและความตั้งใจในการทำงานของพี่แจ็คแล้ว ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว นี่เป็นเพียงข้อมูลบางส่วนเท่านั้น เพราะการรับงานของเขาอาจจะต้องพิจารณาตามรายละเอียดงานนั้นๆด้วย